โรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ เจ็ดสิบหก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ติดตามการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลของสถานศึกษา โรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ เจ็ดสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ มีเขตบริการ สาม หมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง บ้านวังตะภาพ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองโพรง สอง บ้านโคกเข็ง หมู่ที่ แปด ตำบลหนองโพรง และ สาม บ้านหนองปรือน้ำใส หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหัวว่า ข้อมูลผู้บริหาร ว่าที่ร้อยโทชัยกิจกำลังดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ เจ็ดสิบหก วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อมูลบุคลากร นักเรียน โรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ เจ็ดสิบหก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน แบ่งเป็นชาย แปดสิบเจ็ด คน และหญิง เจ็ดสิบห้า คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงปฐมวัย หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่งคน รวมทั้งสิ้น สิบหก คน ตอนที่สอง รายการติดตามมีทั้งหมด สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง วิถีคนดี สอง คุณธรรมนำชีวิต สาม หนึ่งผู้เรียน หนึ่งอาชีพ และ สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมืองประกอบไปด้วยกิจกรรมวันสำคัญ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ กิจกรรมทัศนศึกษา นักเรียนได้ทัศนศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ณ โบราณสถานลายพระหัตถ์ ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาในการก่อตั้งกิจการลูกเสือไทย กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม กิจกรรมตามประเพณีและวัฒนธรรม เช่น กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ไทย และวันลอยกระทง เพื่อให้นักเรียนได้สืบสาน อนุรักษ์ วัฒนธรรมและประเพณีไทย กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีความยึดมั่นในศาสนาประกอบไปด้วยกิจกรรมอบรมหน้าเสาธง จากผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการไหว้พระสวดมนต์ในตอนเช้าและช่วงเย็นของทุกวัน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนร่วมทำบุญตักบาตรในทุกวันพระ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ นักเรียนร่วมกันปลูกต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน วัด และในชุมชน และกิจกรรมบันทึกความดีจากการเก็บสิ่งของมีค่า เงิน และส่งคืนมอบให้กับเจ้าของ นักเรียนมีความมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ ประกอบไปด้วยกิจกรรมหน้าเสาธง มีการร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมี กิจกรรมวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมและลงนามถวายพระพร นักเรียนมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนประกอบไปด้วยกิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวย มีการปลูกฝังมารยาทที่ดีงามต่อตนเองและผู้อื่นตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกชั้นเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ด้านที่สอง คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดีประกอบไปด้วยกิจกรรมสมุดบันทึกความดี กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน มีการเลือกตั้งที่โปร่งใส สะอาดและสามารถตรวจสอบได้ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและของมึนเมาทุกชนิด กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมพิจารณาอาหารโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของอาหาร นักเรียนปฏิบัติสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงามประกอบไปด้วยกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ นำกิจกรรมที่นักเรียนชื่นชอบ ที่มีความถนัด มาฝึกฝนต่อยอดจนประสบความสำเร็จ กิจกรรมทำบุญตักบาตร ให้นักเรียนตระหนักถึงการทำสิ่งที่ดีและการเป็นศาสนิกชนที่ดีงาม กิจกรรมลูกเสือ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการทำงานเป็นทีม นักเรียนปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่วประกอบไปด้วยกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมสร้างสรรค์ความสามัคคีจากกิจกรรมกีฬาสีภายในและภายนอก และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว นักเรียนช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองประกอบไปด้วยกิจกรรมทำความสะอาด เขตพื้นที่บริเวณที่ได้รับผิดชอบ กิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมจิตอาสา เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน ด้านที่สาม หนึ่งผู้เรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัวหรือการฝึกอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงาน สู้งาน ทำงานจนเสร็จ ประกอบไปด้วยกิจกรรมฐานการเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมฐานการเรียนรู้การทำน้ำยาล้างจาน และกิจกรรมฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตรต้องมีจุดมุ่งหมายผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด ประกอบไปด้วยกิจกรรมชุมนุม เช่น ชุมนุมกีฬา ชุมนุมคอมพิวเตอร์ ชุมนุมภาษาอังกฤษ และชุมนุมดนตรี กิจกรรมแนะแนวตามหลักสูตรของสถานศึกษา และการแนะแนวศึกษาต่อจากโรงเรียนในเครือข่าย ต้องสนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตรมีอาชีพ มีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวประกอบไปด้วยกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีทักษะทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ กิจกรรมประกอบอาหารตามความถนัดของนักเรียน เช่น การทำกล้วยฉาบ การประกอบอาหารในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ด้านที่สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจเป็นพลเมืองดี หน้าที่พลเมืองประกอบไปด้วยกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียน กิจกรรมกีฬา กิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นักเรียนมีจิตอาสาประกอบไปด้วยกิจกรรมทำความสะอาด กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมทำบุญเข้าพรรษา กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน และกิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้นักเรียนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและการเสียสละ ให้นักเรียนตระหนักและเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหา สร้างสิ่งที่ดีงามตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนวัดใหม่ประชุมชนมิตรภาพที่ เจ็ดสิบหก ขอจบการนำเสนอการติดตามการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณค่ะ